ก็สวัสดีเราปะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะเบรกสองใช่ เป็นไงคะ
แย่งกันพูดไปไหนเนี่ย
ร้อนมาก
ใช่ไหม
อ้าวแล้วก็เงียบ แล้วก็เงียบพร้อมกันแย่งกันพูดก็พูด
ไม่ใช่กำลังอึ้งอยู่ว่าเนี่ยอะยังไงนี่
เดี๋ยวนะ ขอโชว์นิดนึงค่ะ
ที่สุดนะคะฉอชิงเฉา
สิ่งฉับทัวร์ค่ะ
ชิงฉับทัวร์
ช่วงนี้ขอเป็นฉอชิง
ไม่ได้จริง
นิดนึง
บอกว่าซีเรียสมาก
อ่าฮะ
ใน
ซีเรียสจริงๆต้องขอบอกว่าซีเรียส
วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย ใช่
ซีเรียสไม่ซีเรียสก็ดูเจ๊แกแต่งมาเป็นทางการ
ยิ้มไม่ออก
ไม่ได้
มาก
มา
จะวีนค่ะจะวีนจะวีนจริง
โอ๊ ย
ไม่โมโหอะ
อย่ารุนแรงสิคะ
อ่ะอย่างเช่น
อย่างเช่น กับตัวทุกคนทุกคนได้ฟังดูทีวีแล้วใช่ไหมใช่
ได้ดูค่ะ
อือฮึ
ได้ดู ตื่นเช้ามาทำงานประโยคแรกที่พูดคือ ลองกับผู้หญิงยังอะ
เออ จริงเหรอไม่ซึ่งเป็นสิ่งที่รับไม่ได้เลยนะ
ใช่ไหมบอกจริง รับไม่ได้
เพราะว่ากระเทยก็คือผู้
ใช่แบบว่าเออ
อืม
หญิง
เรารู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิง
จริง เราไม่ได้จับฉลากได้
ใช่
ใช
เรามาเป็นกั่นมัน
อะดู
นี่พูด
ไม่ใช่
สิ จับฉลากได้ยังไง
ตรงๆว่าตัวอย่างบางตัวอย่างที่เขาเอาไปออกทีวีน่ะ
ใช่ นั่นไง
นั่นคือแกะดำ
แล้วเขาคือตัวประหลาด
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
เขาคือคนที่จิตใจไม่ปกติ
ใช่
แต่ของเราเนี่ย
ถูก
มาก
เขาต้องหาหมอ
จิตใจเราเป็นผู้หญิงไปแล้ว
ใช
ใช
่
่
ถึงแม้จะเกิดเป็นผู้ชายใช่เขาต้องพบแพทย์
เขาควรจะไปพบแพทย์ เขาต้องพบ
หลายๆ
ไม่
แพทย์
คนยิ่งจะต้องเข้าใจผิด
คุณต้องพบแพทย์ค่ะ
นั่นแหละ
คุณต้องพบแพทย์
เดี๋ยวนี้เรามีเพื่อนเพื่อนเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ใช
อือฮึ
่
พ่อแม่เขาจะไม่ค่อยให้มาอยู่ใกล้เราเขาคิดว่าเดี๋ยวจะไปมีอะไรกัน
ใช่ นั่นไง
โอ้ย
และที่สำคัญที่สุด
มันไม่จริง
จริงๆ
น่ะ
เลย
จริงๆมันรู้สึกว่ามันจะเริ่มเกินเลยกันไป
จะลอง
ใช
ใหญ่ละ
ที่สุ
่
ใช่
ดที่สุด
เหมือนมันล้ำมากเกินไป
มันเหมือนเป็น มันคือ Talk of the Town เลยแหละ
ใช่
ซึ่งสาวประเภทสองจะโดนมองว่า เอ๊ะ อะไรยังไงอะ
เออ
ถึงแม้ว่าจะสวยสะพรั่งแค่ไหน แต่ก็เคยเป็นผู้ชายมาซึ่ง
อือฮึ
ใช่
ความไว้วางใจ
ในโลกเนี้ย
ในโลกเนี้ยในสังคมบทบาทที่เราเคยทำไว้สร้างความดีไว้เอ่ย
อือฮึ
ทุกสิ่งทุกอย่างหายไปเพราะสื่อสาธารณะ
เออคืออะไรแบบ
อือฮึ
ปกติแล้วสิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่สื่อสาธารณะควรทำคือ
คน
จรรโลง
ดึงแง่ดี
ดึงแง่ดีขึ้นมาพูดกันใช่เป็นกลางไม่แบ่งเพศ
ใช่เป็นกลาง เป็นกลาง
ไม่แบ่งแยกนะคะ
อือฮึแต่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเป็นกลาง
ใช่จะไม่ค่อยเป็นกลาง
อะ เหมือนโจมตีมาทางเราหรือเปล่าใช
เหมือนถูกเหมือนเราอะถูกโจ่มตีมาก
ใช่
ใช่
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย เวลา พูดถึง
อ่ะ
ประสบการณ์จริงนะ
ใช่
อือฮึ
เวลาถ้าเรามีความรักใช่ไหม
อืม
ใช่
คน
ใช่ไหม
ที่กำลังจะแอนตี้หรือต่อต้าน เขาจะพูดได้อยู่อย่างเดียวว่า
ใช่
ยังไงเราก็เป็นผู้ชาย
ใช่
ถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนรูปลักษณ์อะไรของเรา
อืม ไปแล้วอะ
หรือถึงแม้เราจะสวยขนาดไหน
ใช
ถึง
อ่า
่
แม้เราจะพยายามทำตัวเองให้เป็นผู้หญิง
ถึงแม้เราจะมีตำแหน่งเราจะเป็นอะไรก็แล้วแต่
ใช่แต่เราก็ยังใช้คำว่าน้ำหน้าวันนายอะ
ทุกคนยังจะบอกว่าเรายังเป็นผู้ชาย
ใช่
ใช่
อยากจะบอกไว้ณตอนนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะมองคนด้วยภายนอกหรือภายในอยากให้บอก อยากให้ทุกคนทราบไปว่า ดิฉันและเพื่อนของดิฉัน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือจิตใจมันเป็นผู้หญิงแล้วไม่ว่าจะรูปธรรมหรือนามธรรมถ้ามันเป็นผู้หญิงแล้ว
ใช่
มันยังไม่พอสำหรับคุณ คุณก็ไปสร้างโลกอยู่เองนะคะ
นั่นแหละค่ะที่สุด
เลยอ่ะแล้วอยากจะบอกแบบ
จริง
ใช่
อยากจะพูดว่า
ๆมันไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะคนที่เราเกิดมาที่แบบร่างกายเรามันไม่ตรงกับจิตใจ
อืม
ใช่
ใช่รู้สึกเก็บกดมากที่แบบ
เราสามารถที่จะเปลี่ยนร่างกายเราไปตามจิตใจได้
ใช่
แต่เราไม่จะไม่ปลอมว่าเราเอาพูดตรงๆ เราไม่ต้องมานั่งแอ๊บแมนหรืออะไร
นั่นไง
ใช่
ใช่
เราพยายามที่จะแบบว่า
ทุกคน
เป็นตัวของตัวเองอ่ะ
เอาง่ายๆมันเหมือนจุกมันจุก
อือหือ
ใช
มันห่ลายเรื่องทำไมคนที่แบบว่าคนที่เป็นสื่อสาธารณะส่วนมากจะมองว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงานใช่ไหมคะ
จุกมาก
ใช่
ใช่
ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานแต่ตอนนี้คุณโฟกัสเรื่องเพศว่า
ใช่
ชาย สาวประเภทสองฉึกๆกับผู้หญิง
เออคืออะไรอ่ะ
น่าเกลียดมากนะ
ลิ้มรสคำนี่
คือมันเป็นเรื่องที่
วลีเด็ด การเป็นชายตามภาพลักษณ์ของตนเองแล้วที่เกิดมาเนี่ย ย่อมดีกว่าเป็นเพศหลอก คุณอาจจะเปลี่ยนใจกลับมาเป็นผู้ชายได้หากได้ลิ้มลองีกับผู้หญิง
อุ้ย หน
คือเข้าใจคือต้องเข้าใจ้คื
โอ ยแบบโอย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 
อเราอ่ะคือเราเป็นกระเทยแล้วเราเข้าใจในตัวเองดีอะ
ใช่
ค่ะ
ว่า
อืม
เราอ่ะไม่อยากสัมผัสผีเสื้อ
ใช
อืม่
เราไม่อยากสัมผัสผีเสื้อแต่คือเราเกิด
เข้าใจเพราะฉันก็คือผีเสื้อ
ใช่คือเราเกิดมาเราอยากได้ผีเสื้อ
อ่ะ ใช
ใช
เข้าใจไหม่ทั้งที่มันให้ช้างมาเราอยากได้
่
ใช่
ผีเสื้อ
ใช
ซึ่ง่แบบ ฉันไม่เคยอยากลองอ่ะคืออะไรหรอ
เอาง่าย
พี่จีนเคยนึกมาว่าคนที่มีแฟนเป็นกระเทยเนี่ยแล้วยังไม่ได้แปลงเพศเนี่ยแล้วแฟนเขาจะรู้สึกยังไงเมื่อได้ดูสื่อนี้ก็ต้องรู้สึกแบบไม่ดีว่าอีนี่วันหนึ่งจะไปเป็นว่าจะไปเอาผู้หญิงหรือ
ความเป็นชาย เออ
ๆอ่ะใช่
เปล่าว่าอะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหม
มันจะเกิดความระแวงกันและกัน
ระแวงระวังกันแล้วกัน
ใช
จากปกติซึ่งเขาอาจจะไม่ได้เคยคิดอะไรเลย
่ อือ
ใช่
แต่พอ
หือ
กลายเป็นแบบ
เกิดจุดนี้ขึ้นมาเขาอาจจะฉุกคิดขึ้นมาอย่างที่พี่
แต่อันเนี้ย
พี่อะตอมมันมีผลกระทบโดยตรง
เฮ้ย ม
อันเนี้ยยังจุดเล็
เลยนะจริง
าก
กอันนี้ยังจุดเล็ก
วันนี้เจอมากับตัว
เล่าสิ
เล่าไหม
อ่ะเล่าเล่าอ่ะ
เล่าเหอะเล่าเหอะเล่าเล่า
เล่าเถอะนิดนึงวันนี้ไปซื้อผลไม้
คุณหญิงเล่า
ๆอืม
อ่า
ซื้อผลไม้ให้แม่ค้าเขายืนคุยกับผู้ชายคนหนึ่งอยู่
อืม
แล้วก็เดินไปซื้อแล้วผู้ชายคนหนึ่งอยู่เฉยพูดขึ้นมาได้ดูตีสิบไหมแล้วเขาก็หันมา
ว่า อุ้ย
อืม
ดูเราอะ
มันเหมือนตบหน้ากลางสี่แยกไหมคะ
แล้วหนูแบบ
จริง
อดทนไว้อดทนไว้หนูอยากเอาผลไม้ปาหน้าผู้ชายคนนั้นมาก
ก็อยากวีนนะบางทีถ้ามันอย่างเงี้ย
แล้วแบบ
สำหรับ
เพื่ออะไรอ่ะ
ใช่
คนที่ยิ่งดูถูกโขกสับเรารายการนี้จะทำให้ยิ่งสังคมยิ่งเหยียบเราไป
เพื่ออะไร
ใช
อีก
ใช่
ใช
่
ทุกวันนี้
เพื่อ่อะไรอ่ะไม่เข้าใจ
พื้นที่ในการยืนในสังคมแบบว่าเท่าเทียมเนี่ยมันก็แทบ
คือ ใช่
มันก็
จะไม่มีอยู่แล้ว
น้อยอยู่แล้ว
มันไม่คือมันด้วยความที่มันแทบจะไม่มีอยู่จริงอยู่แล้วอะ
ไม่อยากจะรู้ว่าที่เขาทำอย่างเงี้ยเขา
มันยิ่งแบบไม่มีอะ
ใช่
ต้องการอะไรนึกออกใช่ปะอยากดังหรืออยากอะไร
หนึ่งอ่ะ เป็น Talk of the Town ไหมเป็น
มันเป็นมาก
เป็น
ใช่
เป็นประเด็นร้อนมาก
แล้วก็ สังสรรค์เฮฮาในหมู่ชายจริงหญิงแท้ไหมซึ่งมันเป็นไง
อือหือ
อืม
เขาดูแล้วเขาหัวเราะ
เป็น
เขา
เขาดูแล้วเขาตลก
แฟชั่นมากที่มหา
ต้องการ
ใช่
ลัยอ่ะ
แค่จะ brief แค่ต้องการแค่ที่จะแบบว่า
ใช่
ใช่
ทำให้ข่าวดูแบบ
ย่า
ทำให้แบบรายการมันแบบบูม
ดูแปลก
ใช
อ่ะให้มัน่แบบโอ๊ยตีสิบตีสิบตีสิบอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งบูมไหมบูมแต่คุณบูมบนความเจ็บปวดของสาวประเภทสองเกิน1 ล้านคนในเมืองไทย
บูมจริง ใช่
ใช
ใช่ไหมคะ
่
ๆเขารู้สึกแย่มากกับการแสดงความเห็นว่า
ที่สุด
พวกเราเป็นแบบนี้พวกเราอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแค่ case study ที่แบบเขาอาจจะเป็นคนเดียวในประเทศ
ใช่ เหมือนคุณเอาคนแปลกมา
ในโลกเลยด้วยซ้ำที่ทำแบบนั้น
ใช่
จริงๆเหมือน
จริงๆหลายๆคนอาจจะคิดว่าเดี๋ยวนี้พวกเรากลายเป็นคนที่น่ากลัวไปแล้ว
ใช่
ไม่ว่านี่อยู่ใกล้ผู้ชายผู้ชายก็ต้องกลัว
ความไว้วางใจ
อยู่ใกล้ผู้หญิงผู้หญิงก็จะต้องกลัว
ความไว้วางใจระหว่าง
กลัวว่าใครจะไปทำอะไร
ผู้ชายกับสาวประเภทสองที่เป็นแฟนกัน
อือหือ
มันยังน้อยกว่าความไว้วางใจที่เราโดนทำลายเกี่ยวกับผู้ปกครองอะอย่างเรามีเพื่อน
อือหือเพื่อนผู้หญิงเนี่ยบางทีแบบว่าเพื่อนผู้หญิงเราจะมานอนบ้านอย่างเงี้ย
อะเพื่อนผู้หญิงอะ มานอนบ้านเงี้ยอะพ่อแม่ถามแล้วเอ๊ะยังไง
อ่ะพ่อแม่เราก็ต้องกลัวว่าอีนี่กลางคืนจะ
เกิดความ
อะ
อะไรยังไงหรือเปล่า
กลางคืนจะขึ้นมากินตับลูกสาวฉันหรือเปล่าซึ่งแบบตายตาย
ไม่มั่นใจละ ซึ่งฉันอยากจะบอกว่า
อาบน้ำแก้ผ้าอาบน้ำด้วยกันเนี่ย
นี่หล่อน
ฉันอยากมีแบบแกอะจริงๆมันไม่ได้เกิดความรู้สึกคิดจะแบบอยากลอง
เออ
ใช่
ไม่
จริง เพลีย
คือแบบ
ฟังแล้วเพลียจริง
สำหรับคนทางบ้านนะคะผู้ชมทางบ้านที่อยากจะแสดงความคิดเห็นนะคะส่ง
ต้องใช้คำ อ่า
SMS มาได้ค่ะที่เบอร์
4642605
4642605นะคะครั้งละ3บาทค่ะ
ใช่
และเบรกต่อไปก็สามารถ phone in ได้ที่
ใช
ค่ะ
เบอร์อะไรนะ
่
002 312 0424 ค่ะ
02 ค่ะ